เอาแค่นี้นึง มาเอาทางมาเลย อันยวกเลย คือแบบแม่แม่ ไม่ใช่
ของใครนี่
เอาคุณยาย
เจ้ยตา เออ
เออ
อันนั้น
จานตรวจ นี่อะไรเนี่ย เออได้เออ เออได้เออได้จ้ะ
ตัวเบียร์ตัวเส้นมันไม่ลั่งเดิมอย่าง พักบินหอย
เส้นไหว้ปูตา มันมีอยู่สามที่สี่ที่นะในหมู่บ้าน อีกที่หนึ่งเขาเอารถแห่มาเลยอ่ะเพื่อนๆ คนไปทางนู้นหมด พอดีเขาบนอะไรไว้ไม่รู้เขาเลยเอารถแห่มา ปีนี้เลยไม่ค่อยมีคน
อันนี้เครื่องบินไฟลมลม
จะนับอะไรกี่
คือบอก
ไปต่อ
ป่วยถ้าอยู่ที่นมมวยพวกมันติดพวกติดบ่าย โอ้ย ได้เนาะ
เนี่ยเจ๊เลยกินกินเจ๊เลย โอ้ยไอ้ล่ะล่ะหนู
เออ
เออยิบไปเลย กำลังจุด
ตาบ้านเมืองเด้อ บอกใหญ่มาบอกให้กินแล้วให้
เอองานโรงเรียนก็รักษาแล้วเนาะซอยเบิ่งซอยแย่งแล้วเนาะอย่าให้
ลังติงเสียงโชคเตตะวะ
คุณคุณเทไปเน่า ตับเลิงกันเน่า